สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ทรายมาทำงานค่ะพี่น้องจ๋า มาทำงานที่ฟาร์มนะคะ เป็นช่วงของที่ทรายถ่ายอยู่นี่คือปลายเดือนมิถุนายนเนาะจ้ะ ที่ฟาร์มเราตัด แล้วแต่ว่าเราจะได้นัดตอนไหนจากคนที่เข้ามาตัดขนให้ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าโมบาย รถโมบายคือเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่นะพี่น้อง เขาจะรับตัดขนทั่วราชอาณาจักรแล้วก็ต่างประเทศอีกต่างหากพี่น้อง เขาจะนิยมตัดกันในช่วงของเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา ไปประมาณกันยาโดยประมาณ คือในช่วงที่มันร้อนเนาะค่ะ แกะเนาะค่ะ เราต้อนมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วตอนเย็นๆ เพราะว่าเราจะต้องมาแยกไว้ให้เขาแบบนี้ คือเอาเฉพาะแม่แกะ ลูกแกะก็จะปล่อยไว้ข้างนอก เราจะตัดเฉพาะแม่แกะพี่น้อง ถ้าไม่ตัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ขนเขานี่จะยาวขนาดนี้นี่จะร้อนมากๆ เลยเนาะพี่น้อง ร้อน ในหน้าร้อนนี่เขาจะร้อน เราจะตัดออกให้เขาเพื่อจะได้สบายจังซี้นะค่ะ แล้วก็ขนไม่ได้สกปรกจังซี้นะค่ะพี่น้อง ดูแลง่าย อันนี้คือ 1 ปีนะคะ ที่เราตัดครบ 1 ปีมันก็จะยาวแบบนี้ ขนจะค่อยๆ ยาวออกมาเรื่อยๆ ครบ 1 ปีก็จะประมาณนี้พี่น้อง ในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะไม่หนาว เพราะว่าขนมันก็จะยาวขึ้นมาในช่วงแบบว่าพอดีในช่วงหน้าหนาวนะจ๊ะ นี่แหละภายใน 1 ปีนะคะ เขาจะยาวประมาณนี้ทุกคนค่ะ อันนี้คือวันนี้นะมีคนมาตัดคนเดียวเนาะค่ะ ปกติเขาจะตัดสองคน อีกคนที่คู่กันน่ะไม่สบาย เพิ่นว่าเพิ่นเลยตัดคนเดียว โอ้ วันนี้ก็คือใช้เวลานานในการที่จะทำงานในแกะประมาณตัวนี้ 150 ตัวเนาะค่ะ 150 ตัว ปกติแล้วเขาก็จะใช้เวลา ถ้าสองคนก็จะเวลาแบบว่าน้อยกว่าใช่ไหมล่ะพี่น้อง อันนี้หนึ่งคน ตัวหนึ่งนี่เขาทรายจับเวลาอยู่ ตัวหนึ่งนี่เขาใช้เวลาประมาณทั่วๆ ไปก็คือเกือบ 2 นาทีเนาะพี่น้อง หนึ่งตัว แต่เขาไม่ได้ว่าตัดเอาตัดเอาตัดเอา คือเขาเหนื่อยเขาก็พักเนาะค่ะ เพราะว่าความทำคนเดียวเนาะ อันนี้คือน้องที่มาช่วยทราย เขาจะช่วยทั้งไมเคิลแล้วก็ช่วยทั้งทราย เขาจะพับแบบว่าพับขนแกะนี่เชี่ยวชาญมากเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับฟาร์ม นี่แหละไมเคิลก็จะเป็นคนจัดการให้แกะที่เราเอาต้อนไว้ทางคอกทางนู้นเอาเข้ามา ให้เขาขึ้นมาเรียงไว้ ซึ่งให้พร้อมที่จะลงมาตัดขนน่ะนะคะ ที่คนที่เขาตัดขนนี่ ไม่ให้มันขาดช่วงจังหวะน่ะนะคะ คือยื่นรอบแบบนั้นเลย น้องคนนั้นเขาจะช่วยทั้งไมเคิลช่วยทั้งทราย อันนี้คือการตัดขนนี่คือไม่ได้เจ็บนะคะ เหมือนเราตัดผมนั่นแหละ เขาจะมีเทคนิคเนาะค่ะ ตามที่ทุกคนเห็นล่ะ มีเทคนิค ทรายจะสังเกตเห็นเขาจะตัดตรงต้นขาก่อน ต้นขาด้านซ้ายจังซี้นะ เขาก็พลิกไปพลิกมา แกะจะไม่เจ็บนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแกะตัวเดิมนี่เขาจะโอเค แต่ว่าแกะตัวใหม่อาจจะตื่นหน่อยว่าจะทำอะไรจังซี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็โอเค อันเขาก็จะเหยียบตัวที่หมายถึงว่าตัวที่กั้นแกะไว้ข้างบน แล้วก็ดึงลงมาเนาะค่ะ นี่แหละเทคนิคของเขา ทุกคนก็ดูเอาเนาะ บางช่วงทรายก็เปิดสปีด บางช่วงทรายก็ทำสโลว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่แหละจ้ะ ซึ่งงานของทรายนี่ไม่หนักเนาะค่ะ เพราะว่าต้องยืนรอ เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดสองคนเหมือนที่ทรายว่า ถ้าเขาตัดสองคน โอ้ จะพับแบบว่าเร็ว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 มากอะนะคะ อันนี้คือเขาตัดคนเดียวก็ค่อยๆ พับไป ก็ยืนรอ น้องคนนั้นบางครั้งเขาช่วยไมเคิลเสร็จเขาก็วิ่งมาช่วยทรายเนี่ยนะคะ ก็คือเราจ้างเขามา ซึ่งเนาะค่ะ พูดถึงเรื่องจ้างเนี่ย ทรายก็เลยจะพูดสู่ฟังว่าการตัดขนเนาะค่ะ ไม่ได้มุ่งว่าจะได้กำไรจากการตัดขนอย่างเดียวเนาะพี่น้อง มันได้ไม่เยอะหรอกพี่น้อง ได้ไม่เยอะ บางครั้งแทบจะแบบแค่พอดีกับการจ่ายค่าตัดเนาะค่ะพี่น้อง เราจ่ายค่าตัดเป็นหัวเนาะค่ะ เป็นตัว เวลาเขาตัดเขาก็จะคลิกไว้ว่ากี่ตัวจั่งซี้นะ ว่าเขาตัด ทรายไม่รู้ว่าจ่ายตัวละเท่าไหร่เนาะพี่น้องคะ แต่ว่าเขาจ่ายเป็นตัวเนาะ แล้วก็ค่าพับขนเนาะค่ะ น้องคนนี้เราก็จะต้องจ่ายเป็นแบบว่าไม่ได้นับเป็นตัวหรอกค่ะ น้องก็คือจ่ายเป็น เขาเรียกว่าเป็นชั่วโมงจั่งซี้นะคะ เขามากี่ชั่วโมง เพราะว่าน้องเขาก็ทำนั่นทำนี่หลายอย่างนะพี่น้อง ซึ่งการขายขนแกะไม่ได้กำไรจากฟาร์มนะคะ เป็นการที่เราจะต้องตัดให้เขาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ จะต้องตัดให้เขาได้กำไรหรือไม่ได้ เราจะต้องตัด เพราะว่ามันเป็นความสะอาด แล้วก็เป็นแบบว่าไม่ให้เขาร้อนเกินในหน้าร้อน นี่น้องเขาซอยได้ดีมากๆ เห็นบ่ เขาวัยรุ่นพี่น้อง <laughs> เขาก็กระโดดเข้าไปในกระสอบ เขาไปเหยียบเหยียบให้มันแบบว่าให้มันแน่นๆ ถ้าเป็นเมลีมา เมลีก็จะชอบเข้าไปกระโดดเหยียบให้แน่น อันนี้คือกลุ่มนี้แหละ อีกนิดหน่อยก็จะเสร็จ เขาก็จะพัก เหลืออีกครึ่งหนึ่งจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเขาทำคนเดียวแล้วมันแบบว่าถ้าสองคนก็พักเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือหมายถึงมีช่วงพักของเขาเนาะ เพราะว่าทุกคนดูเลยว่าทรายว่ามันเป็นงานที่ยากมากในการตัดขน ทั้งก้มทั้งล็อกเนาะค่ะ นี่ไมเคิลก็จะเป็นงานที่ไล่แกะขึ้นไปเนาะค่ะ พี่น้องคะ ไล่ขึ้นไปไม่ให้มันขาดจังหวะ นี่เห็นบ่ ทั้งล็อกเนาะค่ะ เขาจะรู้จังหวะนะค่ะ แกะก็จะไม่ได้ดิ้น ไม่ได้หนักนะ เขาล็อกเขาก็หมุนไป หมุนไป หมุนไป พี่น้องคะ นั่นแหละ มันจะเป็นจังหวะของเขา อันนี้คือถือว่าขนแกะนี่สวยเนาะจ้ะ ถือว่าขนแกะสวย ทรายก็พับไปตามประสาทรายนี่แหละ แต่ว่าถ้าที่ถูกต้องจริงๆ ก็คือตามน้องก็พับ จะต้องเอาด้านที่มันขาวๆ นี่ออกอะนะพี่น้อง แล้วถ้ามีเศษอะไรเราก็ดึงออกหน่อยจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามก้นแกะเนาะค่ะ พี่น้องคะ เวลานั้นเพิ่นก็จะใช้แบบว่าเหมือนกับน้ำมันเนาะค่ะ ทาที่แบบว่าแบตเตอเลี่ยนบ่ เขาเอิ้นแบตเตอเลี่ยน ก็จะเป็นใช้แบตเตอรี่ใช้ไฟเขานั่นแหละจ้ะ อันนั้นคือตัวที่เขาเอาไว้ ที่คนตัดนั่นไหมพี่น้องคะ ที่ใต้อกเขาน่ะเป็นตัวที่แบบว่าดีมากๆ เลย ที่แบบเป็นตัวที่ไม่ให้เขาทำแบบหนักเกินไป ก้มลงเกินน่ะนะ มันจะได้ไม่ปวดหลังนั่นนะพี่น้อง คนนี้เนี่ยมีหน้าที่ตัดขนแกะเนาะพี่น้อง อู้ย ปีหนึ่งปีหนึ่งหลายพันตัว เพราะว่าที่ฟาร์มของเขาเองก็ประมาณ 500-600 ตัวแล้วเนาะ ที่ฟาร์มเรานี่ก็ อันนี้ฟาร์มแรกนะ ฟาร์มแรกก็ประมาณ 150 อีกฟาร์มที่สองก็ประมาณเกือบ 200 จังซี้นะ วันนี้ทำเฉพาะตัวนี้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วเขาก็จะรับพี่น้อง รับตัดไปทั่วเลย ทั่วราชอาณาจักร ทั่วทุกที่นะจ้ะ ส่วนทรายเนี่ยไม่กระโดดขึ้นไปจ้ะ <laughs> ทรายจะใส่มือหรือใช้เหล็กทิ่มทิ่มทิ่มลงให้มันแบบว่าให้มันแน่นน่ะนะพี่น้องคะ นั่นละ ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันไม่ได้ยากเลย <laughs> แต่ว่าทรายก็ยืนใช้เวลานานหน่อยน่ะนะคะ ไม่ได้ยาก นี่เสร็จเขาก็จะเย็บกระสอบ ทรายไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเย็บเนาะ มันยาก เป็นน้องคนนั้นเย็บ ทรายเย็บไม่เป็น เขาก็เย็บปากกระสอบ บางครั้งไมเคิลเขาก็มาเย็บมันนะคะ วันนี้ก็สี่กระสอบ กระสอบที่สี่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นี่แหละจ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็อยู่ที่หลายหลายชั่วโมงอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายๆ หน่อย นี่แหละ เสร็จแล้วเป็น เห็นไหม ตัวที่มาร์กก็จะมีเนาะค่ะ หมายถึงมาร์กเป็นสีม่วงนะ คือตัวใหม่นะคะ หมายถึงว่าตัวแม่ที่แบบว่าเพิ่งได้ 1 ปี หมายถึงว่าตัว ไม่ใช่ว่าอายุเขานะ หมายถึงเพิ่งตั้งครรภ์ครั้งแรกน่ะนะคะ เขาก็จะมาร์กไว้ นี่แหละค่ะ ตัดแล้วก็จะขาวคอนลอน <laughs> ก็จะน่าดู เขาก็จะเย็นสบายพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอามาทำหัตถการ เพราะว่าได้เอาเขาเข้ามาแล้วนะพี่น้อง เอาวันนี้ไปก่อนพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย